กลับแล้วทุกคนทุกวันก่อนสงกรานต์นะครับเราอยู่ที่ Exit B-Boy ชั้น สอง ประตู ห้า ต่อประตู หก ครับ วันนี้จากจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางเข้าไทยนะครับผมว่าตัวเลขตอนนี้น่าจะเข้าใกล้ สิบ ล้านหรือ สิบ ล้านไปแล้วก็ได้นะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไปใน City Center ในตัวเมืองผ่าน Airport Rail Link กันอีกครั้งนะครับ ตามไปชมกันฮะ ทุกคนครับจากโถง Exit B-Boy นะครับส่วนใหญ่ผู้โดยสารที่มาเดี่ยวๆมาคนเดียวนะครับหรือมาไม่ได้มากับกรุ๊ปทัวร์นะครับจะออกที่ชั้น สอง ประตู ห้า นะครับแล้วเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะฮะตรงไปที่ชั้น สอง ประตู สี่ ด้านหน้าครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ประจำที่เรามักจะมาถ่ายกันนะครับชั้น สอง ประตู สี่ นะครับเข้ามาในตัวอาคารได้เลยนะครับถ้าจะลงไป Airport Rail Link นะครับให้ตรงลงไปที่ชั้น หนึ่ง ก่อนแล้วไปต่อที่ชั้นใต้ดินนะครับข้างล่างเลยฮะ ผมอ่ะผมพูดตรงๆเลยว่าผมเลือกที่จะเดินอ้อมนะครับวนกลับมานะครับแล้วก็จะไปลงบันไดเลื่อนแทนที่จะเป็นทางเลื่อนนะครับคือจะใกล้มากๆกับจุดที่จะลงไป Airport Rail Link นะและที่นี่ญาติๆก็มารอรับผู้โดยสารใกล้ๆแบบนี้ก็ได้ด้วยฮะ เราลงไปชั้นหนึ่งก่อนนะครับทุกคนที่บริเวณชั้นสองประตูห้านะครับ ผมพูดเลยนะครับว่าบรรยากาศในช่วงเย็นมากขึ้นเท่าไหร่นะครับบ่ายๆมากขึ้นเท่าไหร่จำนวนผู้โดยสารที่เดินทางมาสนามบินสุวรรณภูมิก็จะเริ่มก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะลงไปชั้นใต้ดินกันทุกคนผ่านบันไดเลื่อนอีกแล้วนะเดินวนเป็นลูปเป็นลูปแบบนี้นะง่ายและสะดวกมากๆครับ เราลงมาถึงแล้วทุกคนชั้น basement หรือใต้ดินนะครับนี่คือลิฟต์นะครับตัวหลักที่จะใช้ขึ้นไปข้างบนนะครับสำหรับผู้โดยสารที่มาจาก Airport Rail Link นะครับจริงๆผมว่าสำหรับช่วงเวลานี้นะครับสี่โมงกว่าๆแล้วนะฮะคิดว่าผู้โดยสารอาจจะไม่เยอะมากนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูที่สถานี Airport Rail Link กันหน่อยครับแต่เราก็ไม่ควรท้าทายอำนาจมืดนะทุกคนด้านนู้นนะประตูหรือบันไดเลื่อนที่ลงมาจากชั้นสองประตูเจ็ดนะครับมีผู้โดยสารทยอยลงมาอยู่เหมือนกันนะฮะใครจะใช้ทางเลื่อนแบบนี้นะครับ ไม่ควรใช้โชลีนะครับเพราะว่ามีป้ายบอกอยู่นะครับที่เดินใช้ walkway แบบนี้นะครับต้องเอาโชลีออกนะครับเข็นเฉพาะกระเป๋าแบบผู้โดยสารด้านนู้นได้เลยฮะ มาถึงแล้วทุกคนสถานี Airport Rail Link ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเย็นนี้คนไม่เยอะมากนะครับผมอ่ะไม่มีแบงค์นะครับผมจะต้องมาซื้อ ทางเข้าตรงนี้ฮะซื้อเหรียญฮะ เข้ามาแล้วทุกคนผมรู้สึกว่าพอเดินเข้ามาสักพักนะจะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่ทยอยลงมานะครับเพื่อลงไปตัวสถานีด้านล่างนะครับลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ มาแล้วชั้นใต้ดินนะ รถไฟมาพอดีนะครับผู้โดยสารกำลังออกนะครับต้องรอ security checkpoint กันแป๊บหนึ่งนะฮะถึงจะปล่อยผู้โดยสารขึ้นไปได้โอ้ยทุกคนเยอะอยู่นะทำเป็นเล่นนะ ไม่เล่นนะแล้วราคาค่าเดินทางนะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิไปพญาไทปลายปลายทางนะครับสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากถูกจริงฮะแต่ครับทุกคนประตูเปิดแล้วพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่รถไฟฟ้าครับเพื่อเข้าไปในเมืองกันครับ Airport Rail Link นะครับจะเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงเที่ยงคืนและเป็นราคาที่ดีมากๆทุกคนจากสนามบินไปในเมืองแค่สี่สิบห้าบาทสุดสายนะครับเห็นวิวเครื่องบินแบบนี้ด้วยเลยชิวๆนะครับและข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปฝ่ารถติดในทางมอเตอร์เวย์หรือทางเข้าเมืองใดๆเลยทุกคนซึ่งทางนี้นะครับสี่สิบห้าบาทผมรู้สึกว่าผู้โดยสารเขาเลือกใช้กันเยอะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าระหว่างทางก็จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับและจะเห็นวิวสนามบินสุวรรณภูมิสวยๆโอ้โหรถแน่นมากทุกคนรถบนทางด่วนแน่นมากนะครับนี่เป็นทางที่เร็วแล้วก็ถูกที่สุดนะครับสำหรับการเข้าไปในเมืองนะครับแป๊บเดียวจะถึงสถานีพญาไทแล้วซึ่งผมเลือกเป็นสถานีสุดท้ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อไป บี ที เอส กันต่อเลยนะฮะมาถึงสถานีพญาไทจะเห็นว่าบรรยากาศผู้โดยสารนักท่องเที่ยวเริ่มคึกคักมากๆนะทุกคนไปดูในเมืองกันครับ อ้าวทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะที่ เอ็ม อาร์ ที ไม่ใช่ Airport Rail Link สาขาพญาไทนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปต่อ บี ที เอส นะครับผมมีแผนจะไปที่ เอ็ม บี เค นะครับ <laughs> เรือมังคองได้เองทุกคนตามไปดูกันครับ จริงๆข้อดีของมา Airport Rail Link นะทุกคนเข้าสู่ City Center แบบง่ายๆนะครับแล้วเราสามารถต่อไปยังขนส่งสาธารณะได้หลากหลายครับเรียกแท็กซี่จากนี้ก็ได้นะหรือรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับจริงๆระหว่างทางเดินนะครับมีร้านแลกเงินร้านชาร้านขนมนะปิดไปหลายร้านเหมือนกันนะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับเข้าไปในเมืองแบบนี้หาของกินง่ายสุดๆเลยอุ้ยทุกคนไม่เล่นนะ มาที่ บี ที เอส สถานีพญาไทอ่ะไม่เล่นนะ ชาวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะ ลากกระโปรงลากกระเป๋ามาคิดว่าเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่สะดวกอีกเส้นทางหนึ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากสนามบินหรือจากในเมืองจะไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับทุกคนแวบๆนะผมเห็นซูเปอร์ริชซูเปอร์ริชสาขาพญาไททุกคนดู rate นะ ยู เอส ดอลลาร์ขายออกที่ สามสิบหกจุดหกห้า นะครับ rate ดีกว่าสนามบินนะทุกคนแวะที่นี่กันก็ได้ฮะแล้วก็มีหลายๆสกุลเงินให้ใช้บริการนะครับแต่เราจะไปต่อที่ บี ที เอส นะครับ สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะไม่แน่ใจทำไมอยากไป เอ็ม บี เค เฉยเลยนะทุกคนไปเดินทางเข้าไปในเมืองด้วยกันครับ
ขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
ซึ่งแล้วทุกคนนี่คือสถานีสนามพร้อมกับผู้คนมากมายก่ายกองนะครับ เราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไป เปลี่ยนเส้นทางไปสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะผมไม่แน่ใจอ่ะได้ยินเสียงหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นเทศกาลดนตรีอะไรสักอย่างนะครับมีงานดนตรีนะครับอยู่ที่ใกล้ๆพารากอนนะฮะแต่ว่ารถไฟฟ้าบังเราอยู่นะและแล้วเราก็มาถึงสถานี บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ National Stadium นะครับ เป็นสถานีปลายทางแล้วล่ะฮะใครที่อยากจะมา เอ็ม บี เค นะครับลงที่สถานีนี้ได้เลยครับใกล้สุดๆครับ เอาดีๆนะทุกคน สินค้าไทยเนี่ยมีอยู่ข้างใน บี ที เอส นะแล้วก็จำนวนผู้โดยสารที่โอ้ยนักท่องเที่ยวนะครับที่กำลังจะเข้าไป เอ็ม บี เค นะ ผมว่าวันนี้ไม่น้อยนะอาจจะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ด้วยนะครับและ บี ที เอส สาขานี้ก็มี Super Rich นะครับร้านแลกเงินนะครับมีเรทแลกเงินผมว่าน่าจะพอๆกับที่พญาไทป่ะฮะ สามสิบหกจุดหกห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับขายออกที่หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะซึ่งร้านแลกเงินนะทุกคนอยู่ใกล้ๆกับทางลงทางเข้านะครับของ เอ็ม บี เค นะฮะไปครับไปดูบรรยากาศข้างในห้างกันหน่อยครับ มาถึงก็เจอดองกี้เลยนะทุกคนโอ้โหสินค้าญี่ปุ่นน่าจะเพียบแล้วฮะที่นี่น้องหมานะครับแวะถ่ายรูปกันก่อนได้เลย ผมมาพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ได้มา เอ็ม บี เค เนี่ยนานเหมือนกันนะ เป็นโอ้หลายอาจจะเป็นปีก็ได้แต่ปีที่แล้วนะโอ้โหแต่บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมากครับข้างในน่าจะเป็นร้านดองกี้นะทุกคนเชื่อมไปชั้นสองก็ได้แล้วก็อาหารขนมขบเคี้ยวโอ้ยคนเยอะมากนะ ไม่ได้มานานนะเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วคนเยอะจริงๆฮะเอาแค่ทางเชื่อมที่จะลงไปยังชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับโอ้โหทุกคน ขนมเพียบอะดังนั้นนักท่องเที่ยวมาแวะตรงนี้ผมว่าครบเลยนะสินค้าเยอะมากแต่ที่ผมเซอร์ไพรส์นะทุกคนเท่าที่เดินผ่านมานะครับจะมีร้านทรงญี่ปุ่นหลายร้านมากนะเกิดเวิร์กนี้นะสมัยก่อนจะเป็นร้านขายแบบพวกอะไรเอ่ยเอ่อกระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือร้านค้าเพียบนะน่านั่งหมดเลยอะแล้วบรรยากาศเราตกแต่งสวยด้วยฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะวันนี้นะครับเรามีความเหนื่อยเราต้องการปกติผมไม่ค่อยกินนมวัวหรือแบบของหวานเท่าไหร่นะทุกคน แวะเซเว่นเส้นสักหน่อยหนึ่งแล้วให้มันมีพลังงานแล้วไปต่อครับเสร็จเรียบร้อยเราเติมพลังความหวานแล้วได้พักเท้าแล้วนะครับทุกคนเราจะขึ้นไปข้างบนดีกว่าผมอยากจะไปดูของสักนิดหน่อยฮะอ่าครับทุกคนเรายังไม่ถึงร้านที่เราอยากจะดูของเลยนะฮะแต่มองส่องลงไปข้างล่างคือโอ้ เอ็ม บี เค ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากครับแล้วของก็หลากหลายจริงๆครับไปหา <laughs> สิ่งที่เราอยากได้กันฮะ และแล้วเราก็ไม่ได้ของที่เรา <laughs> ต้องการนะทุกคน หาเสื้อผ้ากางเกงช้างที่ถูกใจแต่ว่าไม่ถูกใจเลยฮะไม่เป็นไรครับไปหาที่อื่นนะครับแต่ทุกคนดูบรรยากาศที่ลานอเนกประสงค์นะครับหน้าเซ็นทรัลเออหน้าสยามดิสนะครับเวิร์กนี้ครับถ่ายรูปสวยมากๆเลย จริงๆทุกคนเวลาได้อยู่ท่ามกลางวัยรุ่นนะครับสยามนะมันเป็นเช่นนี้นะทุกคนสดชื่นสดใสผมว่านี่คือกลุ่มผู้โดยสารนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะทุกคนที่มาเที่ยวที่สยามแล้วก็แวะถ่ายรูปกันแบบนี้ครับขอให้ Enjoy Thailand นะครับเอาละครับทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเข้าสู่ City Center แบบนี้นะครับง่ายแล้วก็ง่ายแล้วก็ถูกมากๆด้วยนะครับสี่สิบห้าบาทเองถึงในเมืองเลยฮะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะครับตอนนี้ทุกคนน่าจะต้องเตรียมตัวเข้าสู่วันหยุดเทศกาลสงกรานต์กันแล้วด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ